เคยสงสัยไหมครับว่าอะไรที่ทำให้คนบางคนเนี่ยเขาประสบความสำเร็จแบบสุดๆ ไปเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกหลักการจากหนังสือระดับตำนานเซเว่นอุปนิสัยของผู้มีประสิทธิผลสูงของ Stephen Covey กันครับ ซึ่งเป็นกรอบความคิดที่บอกเลยว่าเปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วทั่วโลก เส้นทางของเราจะแบ่งเป็น สี่ ส่วนหลักๆ นะครับ เริ่มจากพื้นฐานเลยว่าประสิทธิผลคืออะไร แล้วไปต่อกันที่ชัยชนะส่วนตน ชัยชนะส่วนรวม แล้วก็ปิดท้ายด้วยการลับเลื่อยให้คมครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่รากฐานของประสิทธิผลกันเลย ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจตรงกันก่อนว่าคำว่าอุปนิสัยในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่ แล้วก็หลักการพื้นฐานที่สำคัญที่สุดที่ครอบคลุมทุกอย่างมันคืออะไร
คือคำว่าอุปนิสัยเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่การทำอะไรซ้ำๆไปมานะ แต่ตามหลักการนี้มันคือจุดตัดที่ลงตัวของ สาม อย่างเลยครับ อย่างแรกคือความรู้ก็คือรู้ว่าต้องทำอะไร สอง คือทักษะคือทำยังไง และ สามสำคัญมากคือความปรารถนาหรือว่าแรงจูงใจที่อยากจะทำจริง ๆ สาม อย่างนี้ต้องมาเจอกันครับ ถึงจะเกิดเป็นอุปนิสัยที่แท้จริงได้
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นเนี่ยมันมีนิทานเรื่องหนึ่งที่อธิบายแนวคิดนี้ได้ดีมากเลยครับ ก็คือเรื่องห่านกับไข่ทองคำนี่แหละ เป็นเรื่องง่ายๆที่เราคุ้นเคยกันดี แต่มันคือหัวใจสำคัญของประสิทธิผลเลยแหละครับ จากนิทานเมื่อกี้นะครับ มันก็คือหัวใจสำคัญของประสิทธิผลเลย ก็คือความสมดุลระหว่าง P กับ พี ซี P ก็คือ production หรือผลผลิต ซึ่งในที่นี้ก็คือไข่ทองคำนั่นเอง ส่วน พี ซี ก็คือ production capability หรือความสามารถในการผลิต ก็คือตัวห่านไงครับ ประเด็นคือเราต้องดูแลทั้งสองอย่างนี้ให้ดี ไม่ใช่จ้องจะเอาแต่ไข่ทองคำอย่างเดียวจนลืมดูแลตัวห่าน เอาละครับ พอเราเข้าใจพื้นฐานแล้ว ทีนี้การเดินทางมันจะเริ่มต้นจากข้างในตัวเราก่อนเลยครับ คือการเอาชนะใจตัวเองให้ได้ ซึ่งอุปนิสัย สาม ข้อแรกเนี่ยแหละครับ คือเรื่องของการสร้างชัยชนะส่วนตนให้ได้ก่อนเลย
มาเริ่มกันที่อุปนิสัยข้อแรกเลยครับ be proactive หรือการเป็นฝ่ายเริ่มต้นทำก่อน พูดง่ายๆก็คือการรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มันคือการเปลี่ยนบทบาทเลยนะฮะ จากการเป็นแค่ผู้โดยสารที่ปล่อยให้ชีวิตพาไป มาเป็นการกุมพวงมาลัย แล้วก็ขับเคลื่อนชีวิตของตัวเองไปข้างหน้า
ทีนี้ลองมาดูความแตกต่างของการใช้ภาษากันนะครับ มันเห็นภาพชัดมากๆเลย แค่เปลี่ยนวิธีพูดนิดเดียวเนี่ย มันสะท้อนกรอบความคิดที่ต่างกันลิบลับเลยนะครับ จากการโทษสิ่งรอบข้าง มาเป็นการมองว่าเรานี่แหละที่เป็นคนควบคุม และแนวคิดนี้ก็อธิบายได้ด้วยภาพวงกลม สอง วงนี้ครับ วงนอกสุดคือวงกลมแห่งความกังวล คือเรื่องที่เราไปกังวล แต่เราทำอะไรกับมันไม่ได้เลย ส่วนวงในคือวงกลมแห่งอิทธิพลครับ นี่คือสิ่งที่เราควบคุมได้ เปลี่ยนแปลงได้จริง คนที่ proactive เนี่ยครับเขาจะใช้พลังงานทั้งหมดไปกับวงในนี้แหละ พอเราเป็นคนกุมพวงมาลัยชีวิตตัวเองมาแล้ว อุปนิสัยที่ สอง ก็ตามมาเลยครับ คือ เริ่มต้นด้วยจุดมุ่งหมายในใจ มันเหมือนกับว่าก่อนจะออกเดินทาง เราต้องรู้จุดหมายปลายทางก่อน มีแผนที่มีเข็มทิศ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกก้าวที่เราเดินเนี่ยมันไปในทิศทางที่ถูกต้องจริง ๆ ไม่ใช่เดินหลงทาง เขาบอกว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้น สอง ครั้งเสมอครับ ครั้งแรกคือการสร้างในความคิด ในจินตนาการ เป็นพิมพ์เขียว เป็นแผน และครั้งที่ สอง คือการสร้างมันขึ้นมาจริง ๆ ผ่านการลงมือทำ อุปนิสัยข้อนี้เลยเน้นย้ำว่า การสร้างครั้งแรกในหัวเนี่ยสำคัญมาก ต้องทำให้มันชัดเจนและถูกต้องที่สุดก่อน
โอเค พอเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วจากข้อ สอง ใช่ไหมครับ ทีนี้ก็มาถึงการลงมือทำแล้วครับ อุปนิสัยที่ สาม ก็คือทำสิ่งที่สำคัญก่อน นี่คือเครื่องมือที่จะเปลี่ยนวิสัยทัศน์ของเราให้กลายเป็นความจริงขึ้นมาได้
เครื่องมือที่ทรงพลังมากก็คือตารางบริหารเวลานี่แหละครับ คนส่วนใหญ่มักจะติดอยู่กับงานในช่องที่ หนึ่ง คือ ด่วนและสำคัญ หรือไม่ก็ช่อง สาม คือ ด่วนแต่ไม่สำคัญ แต่คนที่มีประสิทธิผลสูงเนี่ยเขาจะพยายามใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่องที่ สอง ครับ คืองานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน อย่างการวางแผน การเรียนรู้ หรือการสร้างความสัมพันธ์ นี่แหละครับ คือหัวใจของการบริหารจัดการตัวเองอย่างแท้จริง พอเราสร้างชัยชนะส่วนตนได้แล้ว คือจัดการตัวเองได้อยู่หมัดแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาที่จะก้าวออกไปสู่โลกภายนอกครับ ไปสู่ชัยชนะส่วนรวม อุปนิสัยอีก สาม ข้อถัดไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ แล้วก็การทำงานร่วมกับคนอื่น ให้มัน work สุดๆ ไปเลย อุปนิสัยข้อที่ สี่ ครับ คิดแบบ win-win หรือชนะชนะ มันคือกรอบความคิดที่ว่าความสำเร็จไม่ใช่ขนมเค้กชิ้นสุดท้ายที่ต้องแย่งกันนะครับ แต่มีเหลือเฟือสำหรับทุกคน คือการมองหาทางออกที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกัน ไม่ใช่ว่าเราจะชนะได้ก็ต่อเมื่อมีคนอื่นต้องแพ้ มาต่อกันที่ข้อ ห้า ครับ เข้าใจผู้อื่นก่อน แล้วจึงให้ผู้อื่นเข้าใจเรา คือธรรมชาติของคนเราเนี่ยมักจะอยากพูด อยากจะอธิบายมุมของตัวเองก่อนใช่ไหมครับ แต่อุปนิสัยข้อนี้บอกให้เราทำตรงข้ามเลย คือให้เราฟังก่อน ฟังเพื่อที่จะเข้าใจเขาจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่ฟังเพื่อจะหาช่องสวนกลับ พอเราเข้าใจเขาอย่างลึกซึ้งแล้วเนี่ย การสื่อสารหลังจากนั้นมันจะง่ายขึ้นเยอะเลย และเมื่อเราเข้าใจกันแล้ว เราก็จะไปสู่อุปนิสัยข้อที่ หก ได้ครับ นั่นก็คือ synergy หรือการผนึกพลังประสานความต่าง มันคือเวทมนต์ของการทำงานร่วมกันครับ ที่ผลลัพธ์สุดท้ายมันยิ่งใหญ่กว่าการที่แต่ละคนทำแยกกัน เหมือนกับว่าหนึ่งบวกหนึ่งไม่ได้เท่ากับ สอง แต่กลายเป็น สาม สี่ หรือ ห้า มันคือการสร้างสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมขึ้นมา
หัวใจของ Synergy จริงๆเนี่ยก็คือการเห็นคุณค่าของความแตกต่างครับ ไม่ได้มองว่าความแตกต่างเป็นปัญหา แต่มองว่าเป็นโอกาสที่จะได้ต่อยอดจุดแข็งของกันและกัน แล้วก็ช่วยชดเชยจุดอ่อน เพื่อสร้างทางออกใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิม ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งคิด หรือทำได้ด้วยตัวคนเดียวแน่ๆ
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงอุปนิสัยข้อสุดท้าย ข้อที่ เจ็ด ครับ ซึ่งเป็นข้อที่สำคัญมากๆ เพราะมันคือสิ่งที่ทำให้ทั้ง หก ข้อที่ผ่านมา มันยั่งยืนครับ นั่นก็คือการลับเลื่อยให้คมอยู่เสมอ
การลับเลื่อยให้คมในที่นี้ก็คือ การที่เราต้องหาเวลามาดูแลและพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอครับ ซึ่งมันครอบคลุม สี่ มิติสำคัญของชีวิตเราเลย เพื่อให้เรามีพลัง มีความพร้อมที่จะรับมือกับทุกอย่างได้อย่างเต็มที่
สิ่งมิติที่ว่าก็คือ หนึ่ง. ด้านร่างกายครับ การกิน การออกกำลังกาย สอง. ด้านสติปัญญา การอ่าน การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สาม. ด้านสังคมและอารมณ์ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และ สี่. ด้านจิตวิญญาณครับ การทบทวนคุณค่าในตัวเอง การทำสมาธิ ซึ่งทั้งสี่ด้านนี้มันต้องไปพร้อม ๆ กันอย่างสมดุลนะครับ เพื่อให้เรามีประสิทธิภาพได้อย่างยั่งยืน
ภาพเปรียบเทียบที่ชัดที่สุดก็คือเรื่องคนตัดไม้เนี่ยแหละครับ ลองนึกดูว่าคนตัดไม้ที่เอาแต่โหมตัดตัดตัดด้วยเลื่อยทื่อๆอ่ะกับคนที่ยอมเสียเวลาหยุดพักเพื่อลับเลื่อยให้คมอ่ะ สุดท้ายใครจะตัดไม้ได้เยอะกว่ากัน และเหนื่อยน้อยกว่ากัน การลงทุนในตัวเองก็เหมือนกันเลยครับ มันคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดแล้ว
จะเห็นได้ว่าอุปนิสัยทั้ง เจ็ด ข้อนี้มันไม่ใช่แค่ checklist ที่ทำแล้วก็จบนะครับ แต่มันเชื่อมโยงกันทั้งหมดเลย เป็นเหมือนวงจรการเติบโตที่ค่อยๆ พัฒนาเราให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ สร้างความเข้าใจและประสิทธิผลในระดับใหม่ๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดตลอดชีวิตเลยครับ สุดท้ายนี้ก็อาจจะต้องลองกลับมาถามตัวเองดูนะครับว่า ณ ตอนนี้เลื่อยส่วนไหนในชีวิตของเราที่ต้องการการลับคมมากที่สุด การได้ลองนำกรอบความคิดนี้ไปทบทวนและปรับใช้ อาจจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตก็เป็นได้นะครับ